สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ปี 2564 หรือปี 2021 นะ เอาเป็นว่าใครเริ่มต้นอย่างไรยังไงก็คอมเมนต์เล่ากันได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกนะเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมความรักของตัวเราเองนะ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องราวของ 12 ราศีและคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลของอลิสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีใครดูแบบตะวันตกตะวันออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นราศีไหนนะอลิสอยากให้คุณลองไปฟังให้หมดก่อนแล้วรู้สึกว่าตรงตรงไหนกับช่องอลิสแล้วคุณก็ยึดอันนั้นแหละดีที่สุดนะคะ รู้สึกว่าเราตรงกับราศีพิจิกเราตรงกับราศี ตุลนะคะก็ได้หมดเลยนะอลิสไม่คิดว่ามันไม่ต้องไป คิดมากหรือเครียดอะเพราะว่าการอ่านไพ่ของอลิสเนี่ยมันเป็นการเตือนเป็นคำแนะนำเป็นการ direct เนาะการกระทำของเราจะส่งผลดวงของเราในภายภาคหน้านั่นเองนะส่วนวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะดูภาพรวมความรักเนาะก็จะพูดทั้งคนโสดคนมีคู่นะคะใครมีตัวละครชัดใหม่ชัดยังไงเนี่ยลองฟังดูนะคะว่าโสดหรือมีคู่อ่ะมันตรงกับเราที่สุดเพราะที่จะอ่านตัวตนในความคิดความรักของเดือนนี้นะคะเดือนมกราคมปี 2564 นั่นเองนะวันนี้ใช้ในตัวของTarot of Sexual Magic นะคะก็จะเป็นภาพหวือหวานิดนึงเนาะก็จะให้ดูกันแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับนะคะชาวตุลโสดก่อนคนโสดต้องบอกว่าความคิดทัศนคติเดือนนี้ค่ะเริ่มต้นปีเนาะวันนี้เราลงวันที่1เลยสำหรับเดือนนี้ค่ะเรารู้สึกมีไฟแห่งความรักเนี่ยร้อนรุ่มนะคะเรามองว่าคนโสดเนี่ยเริ่มอยากจะมีความรักเข้ามาแล้วแหละใครที่ไม่มีตัวละครเลยไม่เคยรู้สึกชอบใครรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วสบายแต่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้มีเหงา มีความโหยมีความอยากมีความคันมีความ <laughs> ขอโทษนะคะตุลเอาทุกอย่างอ่ะมันรู้สึกมันเป็นแค่แวบมาแวบไปนะอลิต้องบอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากมีแล้วหาเลยแต่ตุลบางคนอยากมีแต่แบบมันแวบมาแวบๆเข้าๆออกๆอ่ะเหมือนผีเข้าผีออกกับเรื่องราวของความรักเฉยๆแต่ในส่วนนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องราวพลังงานดีๆนะอลิต้องบอกว่าความคิดเนี่ยคุณไม่รักใครก็ต้องรักตัวเองอ่ะมันเป็นอันเนี้ยส่งผลมากที่สุดเลยนะคะ mindset ความรักค่อนข้างดีไม่รักตัวเองก็จะรักครอบครัวนะคะรักเพื่อนฝูงรักบริวารแต่เต็มเขาเรียกว่าอบอวลไปด้วยความรักเนี่ยมีแต่ให้ตุลที่โสดอยู่เนี่ยมีแต่ให้นะคะหรือใครที่แอบชอบใครอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้เขาได้เต็มที่เหมือนกันนะคะในตัวนี้อ่ะให้ดูอีกนิดหนึ่ง อันนี้คือเรื่องราวของความรู้สึกแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะมันอบอวลความรักก็ รักเอ่ยเยอะนะคะรักใสๆก็มีนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราอยากให้ราศีตุลเนี่ยให้เวลากับความรักจริงๆถ้ามันจะเข้ามาในเดือนนี้อลิบอกตรงๆนะ มีความรักเข้ามามีคนแอบมองมีคนแบบอะไร รู้สึกกับคุณอยู่นะคะแต่ว่าเขาอะยังไม่กล้าที่จะเข้ามาเพราะตุลเองเนี่ยอาจจะทำตัวเหมือนมีแฟนหรือมีคนรักหรือมีคนคุยหรือเป็นคนดูไม่โสดหรือไม่สนใจความรักก็เป็นได้เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะมีคนอยากจีบแต่เข้าไม่ถึงนะคะนี่คือเรื่องของคนโสดเลยนะส่วนคนที่คุณแอบชอบหรือหมายปองอยู่เนาะต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นอิทธิพลธาตุลมคุณจะแวบๆเนี่ยเดี๋ยวคุณก็รู้สึกชอบแบบเพ้อเขาอีกแล้วบางทีคุณก็ปล่อยเขาไปอีกคุณจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้สถานการณ์เดือนนี้มันก็จะเป็นการ control อารมณ์ดีกว่าแต่ถ้าเอาสรุปภาพรวมอะอย่างที่บอกอารมณ์ของคุณก็เหมือนใบแรกที่อลิสอ่านไปว่ามันอบอวลไปด้วยความรักมันอยากให้ก็ให้มันรู้สึกว่าการดูแลแล้วคุณ happy คุณก็ทำคุณไม่ happy คุณก็ถอยมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะแต่เรื่องเสน่ห์เราบอกตรงนะตุลมีเสน่ห์อยู่ตุลมาเรื่องของเสน่ห์การดึงดูดคนมีคนแอบมองแอบหมายปองอะไรอย่างนี้แต่ปัญหานี่ไง เราพูดตรงๆไปเลยว่าตุลเองก็ยังรู้สึกว่า เป้าหมายในชีวิตอาจจะยังไม่ใช่ความรักในเดือนนี้เราอ่านไพ่แค่เดือนนี้เนาะมันก็จะพอประมาณเดือนเนี้ยขอบเขตเดือนเนี้ยคุณรู้สึกคุณก็อยากแต่ก็มีคำว่าแต่อยากแต่มันมีเหตุผล support ว่าจะมีดีหรือไม่มีดีฉัน happy กับตัวเองแบบนี้มากกว่าไหมฉันดูแลอยู่กับครอบครัวดีกว่าไหมฉันอยู่กับเพื่อนฝูงฉัน happy กว่าไหมมันก็เลยเป็นเดือนแห่งการที่แบบว่า คุณอาจจะเมินความรักเชิงชู้สาวหรือไม่ก็พอคุณเนี่ยช่วงเนี่ยต้นปีต้นเดือนเลยใช่ไหมคุณอาจจะไปมีแบบคนหมายปองแล้วเขาอ่ะดันมีคนรักอยู่แล้วเขามีตัวละครอยู่แล้วมันเหมือนแบบคุณมองพลาดอะไรเงี้ยใหม่ก็ชอบเขาเรียกอะไรชอบเพศที่เพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์เรามองว่านะคือมันเหมือนไม่ได้ตอบสนองความรักคุณก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันเหนื่อยมันหนักก็ฉันก็อยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปัญหามันก็เลยทำให้คุณเมินความรักไปด้วยเหมือนกันในเดือนมกราคมนะแต่ถ้าคุณไม่อยากเมินคุณก็ลองมองหาคนใกล้ๆหรือนะคะถ้าคุณเป็นคนที่แบบเป็นสายโซเชียลอยู่แล้วเนี่ยมันมีคนทักมีอะไรมาอยู่แล้วก็ลองไปสนใจลองเปิดใจดูแล้วกันเพราะสุดท้ายแล้วไพ่ก็บอกตรงๆค่ะตุลเนี่ยจะเลือกเองว่าจะนั่งเหงาอยู่เฉยๆหรือว่าไปมีความรักเดือนนี้คุณเลือกได้นะคนโสดคุณเลือกที่จะมีความรักคุณเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าหรือคุณเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ทุกอย่างเลยก็ได้เหมือนกัน นะคะแล้วก็แนะนำอีกนิดนึงก็เวลาถ้ารู้สึกชอบหรือรักใครดูให้ดีนะคะมักจะไปชอบคนที่มีเจ้าของหรือผิดที่ผิดทางหรือเขาเรียกว่าไม่ตรงสเปคเขานั่นเองนะคะอย่างบางทีบางคนเนี่ยชอบผู้ชายแต่ผู้ชายคนนั้นกลับชอบผู้ชายอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เราก็เลยอยากให้ตุลเนี่ยพยายามดูใกล้ๆดูดีๆแล้วค่อยแบบว่าตกลงปรงใจนะคะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดทั้งหลายของชาวราศีตุลยังไงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่อลิคิดว่าถ้าอยู่ตัวเองได้ก็อยู่ไปก่อนถ้ารู้สึกว่าสนุกกับการใช้ชีวิตแต่ว่าถ้ารู้สึกมีรักแล้วก็ลองดูสักตั้งลองเสี่ยงสักตั้งแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเจ็บหรือไม่เจ็บอะเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องของอนาคตนะเอาปัจจุบันให้ happy ก่อนนะจ๊ะ อ่ะมาเข้าโหมดของคนมีคู่คนมีตัวละครบ้างนะคะหรือคุยซับซ้อนเดทมาแล้วแต่ยังไม่ขอเป็นแฟนเลยค่ะแม่หนูแบบอ๋อรอเขาขออยู่อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆฟังทั้งคนโสดและฟังทั้งคนมีคู่ไปด้วยเลยสำหรับพวกสถานะแบบซับซ้อนนะคะเพราะว่าตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองจะโสดหรือจะมีคู่ดีแต่อันนี้ค่ะสำหรับตัวละครนะความคิดของคุณหรือความคิดของความสัมพันธ์ณตอนนี้ความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของการศึกษาใจตุลเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเริ่มใส่ใจคนรักมากขึ้นนะคะใครที่มีแฟนแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยรู้สึก เอาใจเขาศึกษาเขารู้สึกว่าอันไหนไม่ชอบอะไรไม่ดีดูเอาใจเก่งนะคะช่วงนี้เอาใจเก่งเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเอาใจหรือตุลอาจจะคาดหวังอะไรอยู่หรือเปล่าเนาะทำเพื่ออะไรเนี่ยมันทำเพื่ออะไรอย่างเช่นบางคนก็ไป งองแงงกับแฟน take care แฟนแล้วก็เพื่อจะแบบว่าได้ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยมันเป็นภาวะการอ้อนการศึกษาใจนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามองจังหวะที่ดีก็ happy ค่ะแต่ถ้าเราแบบว่ามันไปมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะกลายเป็นว่าเราไปยัดเยียดและความรู้สึกนะเราไม่อยากให้มันเป็น feel รำคาญอะแต่ถ้าคุณเป็นแบบพอดีพอดีนะคุณจะน่ารักมากเลยตุลฉันพูดเลยว่าราศีตุลเดือนมกราคมหรือต้นปีนี้ความรักคือมา win นะแทบจะที่1เลยใน12ราศีสำหรับอลิสเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าไม่มากไปไม่น้อยไปไปแบบพอดีแล้วคุณจะสวยมากนะคะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่ไงไอเหตุที่คุณไปแบบเริ่มอ้อนและเริ่มขอแบบนู่นนี่นั่นเริ่มแบบทำตัวน่ารักเราพูดอย่างนี้นะมันก็จะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะให้ดูนิดเดียวแล้วก็ ไพ่มันก็ว้าวนะคะใครอยากดูพอสเอาละกันนะ ตัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบว่า ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันดีกว่าเป็นเดือนที่เป็นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ถ้าจะทะเลาะนะก็มีได้แต่มันก็จะทะเลาะเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องนิสัยเป็นเรื่องของแบบทัศนคติอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องจุกจิกเนี่ยทะเลาะกันตีแบบเบาๆพอทะเลาะเสร็จก็งุ้งงิ้งกันไปกันงิ้งกันมาก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะปากเสียงดีกว่าข้าวใหม่ปลามันอะไรอย่างเงี้ยกลับมาข้าวใหม่ปลามันอีกแต่ว่า หลักๆรวมๆอะไม่ได้เป็นแบบ part ทะเลาะหรือเป็นด้านลบนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเข้าจังหวะกันให้ดีๆนะคะตุลคุณเป็นคนมาดูนะคะหรือว่าใครที่ส่องแฟนที่เป็นตุลอยู่คุณต้องรู้จักตุลให้ดีเพราะตุลตอนนี้ตุลก็สาย take care ก็งี่เง่างองแงงด้วยแล้วก็เอาใจเก่งด้วยดังนั้นถ้าคุณเป็นแฟนตุลคุณก็ต้องปล่อยให้ตุลทำในสิ่งที่ตุลอยากทำอย่าไปขัดอย่าไปขวางที่เขาถ้าเขาแบบอยากจะทำแล้วเขาชัดนะแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำเลยจริงๆดังนั้นรู้ตัวเองรู้ความรักของตัวเองใครที่คบกับธาตุลมก็ให้ระวังไปด้วยละกันนะคะอาจจะไปในเชิงของปากเสียงกันมากกว่านะคะธาตุลมก็จะมีลายหลักกุมนะแล้วก็ตุลเหมือนกันแล้วก็จะเป็นตัวของ กุมตุลเมถุนนะคะหรือมิถุนอันนี้อลิก็เลยอยากให้คุณลองดูว่าถ้ามันอิทธิพลมันมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดผลเสียได้นะคะปัญหาและอุปสรรคนี่ไงเรื่องของคำพูดที่อลิสบอกไปคำพูดการดึงเรื่องอื่นเก่าๆเรื่องเก่าๆมาพูดห้ามไม่ดีเดือนนี้พูดเรื่องเก่าเอาเรื่องเก่ามาเป็นประเด็น มีปัญหาเลยชัวร์ทะเลาะเลยนะคะ ก็ให้ตุลระวังแค่เรื่องนี้นะจ๊ะ สุดท้ายในเรื่องของคำแนะนำไว้ละกัน สิ่งที่อลิสแนะนำอ่ะก็เป็นเรื่องของการพูดใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความพอดี จัด balance ในเรื่องของการเอาใจการ take care เนาะไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่ยัดเยียดความรู้สึกค่ะ แล้วก็ค่อยๆมีแบบวือหวาเล่นๆบ้างนะคะ หรือทำอะไรที่ใครที่ anniversary ในแบบเดือนนี้นะอลิสก็ต้องบอกว่าต้องมีอะไรพิเศษให้ตุลหน่อยหรือไม่ตุลเองอ่ะก็ต้องจัดอะไรพิเศษพิเศษให้มาเพื่อเติมความรักให้ดี แต่ถ้าใครนะทั้งหมดที่อลิสพูดมาเลย ตอนนี้คุณมาฟังคนมีคู่ แต่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบอลิสเราแบบยังไม่แน่ใจเลยว่าความรักมันจะเป็นยังไงเนาะเดือนนี้อลิสบอกเลยว่ามัน balance คือคุณจะไม่คาดหวังอะไรก็จะไม่ผิดหวัง คุณคาดหวังมากเกินไป action ของคุณมันจะไปบีบคอเขานะคะ กลายเป็นว่าเราอยากได้ เราอยากจะมี เราอยากจะให้เขาเป็นแบบนั้น มันกลายเป็นบังคับ แล้วจะทำให้ตุลเนี่ยเสียเรื่องเขาเสียเรื่องความรักไปได้นะคะ เอาเป็นว่าเอาให้มันพอดี เพราะว่าคุณมา win อยู่แล้วในตัวของราศีตุลในเดือนแห่ง ไม่ใช่เดือนความรักด้วย เดือนมกราเดือนแห่ง ต้นปีนะคะ แล้วก็คุณจะ happy ขึ้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ balance ใจตัวเองได้ balance อารมณ์ได้ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ด้วยอวยพรให้ทุกคนเนี่ยเจอความรักที่ดีสุขสมหวัง แล้วก็มีความสุขมากๆในปี 2564 นะคะ มีอะไรเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe ช่องอลิสไว้เลยว่าเดือนนี้เราจะดูกันไปยาวๆนะ มีทุกเดือนเลยในเรื่องของความรักแล้วก็มี pick a card ด้วย เข้าไปที่ช่องได้เลยนะคะ มี pick a card ให้คุณเล่นแบบสนุกและจุกพอตัวเหมือนกัน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย